สร้างทีมใหม่ด้วยงบสามแสนล้านครับก็สวัสดีชาว FC ออนไลน์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสร้างทีมใหม่ด้วยงบสามแสนล้านกันครับ ก็ตอนนี้เราโละทีมเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก่อนหน้านี้เราก็ทำฟูมั่วๆไปเราจะเริ่มทำไอดีนี้ให้รูปเป็นร่างขึ้นมากันบ้างครับก็มีงบอยู่แสนล้านเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ประมาณไหนครับก็ผมดีการมาคร่าวๆแล้วเนาะสไตล์หลักๆก็จะมงทะลุช่องครับทะลุช่องกับเปิดมงนั่นแหละสำหรับสไตล์เราเนาะโอเคมาเริ่มกันที่กองหน้าครับผมคัดมาแล้วขอเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โหคนซื้อสูงสุดเลยขอซื้อสูงสุดไว้เหมือนกันครับตัวเนาะก็ขยับมาเป็นที่คู่เซนเตอร์ครับขอซื้อฟานได สี่ ที วาย เนาะก็ตัวท็อปสุดของฟานไดอ่ะตัวหนึ่งก็ฮึงน้องเดสครับขอซื้อราคาต่ำสุดตัวหนึ่งครับเซนเตอร์เนาะเตโอกับฟานไดยืนคู่กันนะสำหรับเซนเตอร์ขยับไปดูตำแหน่งอื่นๆครับก็เซนเตอร์กับอันนั้นเสร็จแล้วเนาะขยับไปดูที่เทียรี่อองรีเนาะแต่ว่าผมมีอยู่ในทีมแล้ววันก่อนผมเปิดได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าได้แคปไว้อยู่ครับสำหรับเทียรี่อองรีได้วันก่อนเนาะได้ไปแล้วก็เป็นตัวหนึ่งครับเทียรี่อองรีหน้าเป้าใช้เป็นโรนัลโดปีอองรีเนาะอีกฝั่งหนึ่งครับจะใช้เป็นซอนฮึงมินครับก็ขอซื้อประมาณ ซื้อต่ำสุดด้วยกันค่อยมาเปลี่ยนทีหลังเนาะ ส่วนลูกครับใช้เป็นเควินเดบรอยครับซื้อต่ำสุดไว้ก่อนครับผู้ครับใช้เป็นโกโลกองเต้ครับไม่รู้ว่าจะมีคนขายให้ไหมนะสามหมื่นเป็นคู่กับอักเซลวิเซลครับราคาสองหมื่นหกพัน ก็เดี๋ยวส่วนตัวอื่นๆแบ็คผู้รักษาประตูนี้เดี๋ยวขอซื้อที่หลังเนาะจะได้ตัวไหนเดี๋ยวดูงบอีกนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ได้นักเตะทั้งหมดแล้วไปจัดแผนกันดีกว่าเนาะโอเคครับก็ได้ครบสิบคนเป็นที่เรียบร้อยนะไม่ใช่สิบคนสิสิบเอ็ดคนเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะได้แบ็คขวามาสองตัวเนาะก็เป็นคิมบิดกับเจมตอนแรกว่าจะซื้อแค่ตัวเดียวแต่ว่าซื้อติดมาทั้งสองตัวก็ไม่เป็นไรรับทั้งสองตัวเนาะเดี๋ยวรับทั้งหมดแล้วก็เอาไปใส่ในทีมเจอกันครับเราซื้อมาสิบตัวเพราะว่าผมเปิดได้อองรีก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นตัวหลักเลยไม่อยากขายด้วยครับโอเคครับก็มาทีมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเปิดโหม่งครับก็จะใช้เป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับก็ใช้กองหลังสี่คนนะแล้วก็รับสองคนเนาะหนึ่งคนเนาะเป็น ไอ เอ็ม เนาะก็แล้วก็ลุกอีกหนึ่งคนครับเป็นคิวินเดอะบอยจะส่วนใหญ่ก็จะเน้นขึ้นฝั่งขวาครับแล้วก็ให้ซอนฮึงมินนะคอร์สเข้ามาให้คริสเตียโนโรนัลโดเข้าไปโหม่งเนาะอาจจะเป็นดีก็ได้ครับเข้าไปโหม่งเนาะก็จะเป็นอ่ามิดเนี่ยเติมขึ้นไปเอาไว้เปิดเป็นตัวซ้อนแล้วพวกนี้จะรุกไหลนะครับก็ว่าแผนนี้จะรอดหรือจะร่วงไหมงบสี่แสนล้านนะครับก็ที่ขึ้นถึงสี่แสนก็เปิดได้ตัวดีด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกครับที่ซื้อมาก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับตัวหน้าเป้าก็เป็นตัวที่สุดของคริสเตียโนโรนัลโดที่มีอยู่ในเกมแล้วก็ ร้ ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับถนัดสองเท้าครับปีนี้ก็ move มา ห้า ดาวครับใส่พลังแฝงก็จะมีทัชซึมแล้วก็เข้าปะทะนะครับราคาตอนนี้ก็แสนสามครับคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ครบเครื่องเรื่องกองหน้าเนาะยิงคมโมงดีปีนี้เร็วด้วยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดซื้อมาบวกหนึ่งเพียงเท่านั้นครับปีกซ้ายครับจะเอาเป็นสายหาช่องทะลุทะลวงเลยครับก็เป็นเทียรี่อองรีครับตัวนี้ก็โชคดีที่เปิดได้มานะครับก็มี speed dribbler ครับ skill move เริ่มต้นที่ดาวครับราคาประมาณ ห้าหมื่น เอ็ม ครับก็ใส่แอคซึมครับประสิทธิภาพส่งบอลแบบสูงแล้วก็การเปิดบอลเนาะเผื่ออองรีได้หักเข้ามาเปิดบ้างเนาะตัวนี้จะเป็นตัวที่เร็วจบคมคล่องครับอองรีมาเล่นที่กลางรุกกันบ้างครับก็เป็นเควินเดบอยครับเพื่อชอกมาแถวสองเนาะก็เควินเดบอยเปิดย้อนกลับเข้าไปครับเควินเดบอยก็ครบเครื่องเรื่องมิดฟิลด์แล้วเนาะถนัดสองเท้าเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวายิงตัดยิงปั่นยิงไกลได้หมดเลยมายืนตรงนี้นะครับก็ใส่มีทัชแทรกซึมแล้วก็ส่งบอลได้ดีเนาะเนื่องจากเดบอยก็มีพลังแฝงเรื่องมิดฟิลด์ตรงกลางครบอยู่แล้วราคาก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นี่แหละครับสำหรับเควินเดบอยส่วนปีกตัวเปิดบอลครับก็ใช้เป็นซอนฮึงมินปีสี่ Ambassador ครับก็เป็นปีโปรโมทของเกมออนไลน์เนาะก็นี่มี Early Cross ครับหลายๆปีไม่มีนะครบเครื่องเรื่องปีกครับซอนส่งใจได้หมดครับก็ใส่ซึม first touch แล้วก็ประสิทธิภาพการส่งบอลเข้ามาเนาะส่วนใหญ่ตัวรุกผมจะแนะนำให้มี first touch กับแทรกซึมครับแนะนำให้มี สอง อันนี้ก็มีเจาะทะลุทะลวงอีกอันหนึ่งก็ดีมากเลยครับสำหรับตัวรุกเนาะก็สำหรับซอนที่ก็เปิดบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับมี Early Cross ด้วยเห็นไหมขนาดเลเวลหนึ่งนะเดี๋ยวก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับเป็นปีที่น่าสนใจอีกปีหนึ่งของซอนฮึงมินเนาะส่วนคู่กลางรับครับเป็นกองเต้กับวิเซลครับก็เป็นตัวลด เอ พี นั่นแหละที่ไม่สูงมากราคาก็ไม่สูงด้วยครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาประมาณ สามหมื่น ทั้งคู่เลยวิเซลจะเป็นตัวที่จ่ายบอลดีสูงใหญ่เนาะส่วนกองเต้ก็เป็นตัวที่ตัดบอลดีครับเอาไปหนุนคู่กันแต่ก็มาเน้นลด เอ พี ครับก็ใส่บอลเข้าปะทะเนาะแย่งบอลเอาไว้แย่งหลักๆเลยครับสำหรับเตียวกับกองเต้วิเซลเป็นตัวที่เก่งนะเก่งตั้งแต่ FIFA Online สามแล้วส่วนกองเต้นี่ก็เป็นตัวที่แรงวิ่งเร็วครับเลยเข้ามาแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ใช้เป็นตัวลด เอ พี บวกกับมี Early Cross นะครับตอนนี้ก็หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะตีบวกห้าก่อนไปรีวิวเนาะคู่เซนเตอร์ครับใช้เป็นเตโอฮึงนองเดสกับเวอร์จิลฟันไดครับเตโอก็เป็นตัววิ่งเร็วเนาะจะลดทีมาหนึ่งนะก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วแข็งเนาะครบเครื่องเรื่องกองหลังเนาะอีกตัวนึงอีกตัวนึงวิ่งตามครับก็ฟันไดเอาไว้ตัดไว้มงเนาะส่วนเตโอไว้ให้วิ่งชนนะครับก็มี Speed Dribbler ครับส่วนฟันไดมี Power Header กับ Long Passer เนาะก็ใส่ท่าดีทั้งคู่อย่างเตโอผมก็ใส่การเข้าปะทะการกดดันเข้ามาฟันไดครับก็รักษาตำแหน่งกับพัฒนาการป้องกันในพื้นที่ฝั่งตัวเองเนาะก็หลักๆเลยก็เป็นตัวทรงแหละคนละสไตล์ชอบเตโอเลยเอาเข้ามาครับจัดเป็น ยี่สิบสี่ ที วาย ครับส่วนคู่นี้ราคาก็อยู่ดีประมาณ หนึ่งแสน เอ็ม ครับทั้งคู่เลยหนึ่งสี่หมื่นอีกตัวหนึ่งหมื่นครับผู้รักษาประตูครับก็ใช้เป็นตัวลด เอ พี ครับ เอ พี สิบหก เท่านั้นนะครับก็ใส่ป้องกันการยิงระยะกลางเนาะแล้วก็พัฒนาคู่แข่งเซฟระยะแล้วก็พัฒนาปฏิกิริยาครับสำหรับนี้แผนเราก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สอง นะครับแท็กติกที่ผมจะใช้ในแผนนี้ครับติกก็จะเป็นมานี้ครับรับก็รับลึกครับ เจ็ดห้า เนาะเกมบุกก็ส่งไกลครับ เจ็ดห้า สองสอง นะครับแผนก็นี่ครับส่วนแท็กติกนักเตะครับก็จะเอาประมาณนี้ครับก็หลักๆเลยก็จะให้ปีกเนาะลำเลียงเคาะบอลออกปีกให้ซอนคอร์สก็มาหาคริสเตียโนโรนัลโดเผื่อมันหลุดก็จะมาหา ที่อองดีว่าหลุดมาหาเดบอยเดบอยก็จะจังหวะแล้วก็เปิดกลับเข้าไปเนาะก็จะประมาณนั้นนะส่วนตัวหลังๆพวกนี้ตัวหลังเนี่ยตัวรับจ๋าๆเลยตัวนี้ก็จะแซมขึ้นไปหนุนซ่อนไว้นะครับโอเคเนาะส่วนการตั้งค่า เอ ไอ ครับผมก็จะตั้งประมาณนี้นะต้อมลูกกลางอากาศเนาะไม่มีเนาะอัตโนมัติหมดเนาะตรงบอลแทงทะลุช่องปรับการยิงการเปิดบอลก็อัตโนมัตินะเพื่อที่จะล็อกเป้าให้มันเปิดไปเสาไกลครับจ่ายทะลุช่องนี้หมดเองนะครับอันนี้ปิดแล้วก็ที่ทางการส่งเปิดแล้วก็ที่เหลือข้างล่างหมดเลยเนื่องจากต้องการการหน่วงเวลาที่จะช้าเพื่อที่จะละให้มันได้เลยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันครับก็นี่จะเป็นแท็กติกทีมแล้วก็ให้เราจะใช้ในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปไฮไลท์กันเลยดีกว่า มาที่คิมมิดครับไหลมาต่อที่ซอนฮึงมินซอนฮึงมินเปิดโค้งๆไปคริสเตียโนโรนัลโดมงโอ้โหหลุดเสาแรกออกไปครับตรงนี้ซอนฮึงมินมาต่อครับซอนฮึงมินล็อกหนึ่งจังหวะครับมีความเร็วแล้วซอนฮึงมินเปิดโค้งๆไปโรนัลโดมงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นการเปิดที่ดีแล้วก็เป็นการยืนตำแหน่งของคริสเตียโนโรนัลโดที่ ถูกที่ถูกเวลามากครับจังหวะนี้ซอนฮึงมินครับมาตามแผนแล้วก็เปิดเสาไกลไปอองลีมงไม่ดีครับลูกนี้แต่ถ้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนี้ลูกนี้ไม่น่าเหลือครับเป็นโรนัลโดหลุดเดียวครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงชนเสาครับโอ้โหน่าเสียดายเหมือนกันครับแต่ก็เป็นเควินเดบอยไหลให้คริสเตียโนโรนัลโดอีกรอบนึงครับคริสเตียโนโรนัลโดเปิดให้อองลีซัดลูกนี้โอ้โหยิงนกนะฮะลูกนี้สำหรับเทียรี่อองลีครับอองลีตัดเข้าแล้วโยกหนึ่งจังหวะอองลีได้จังหวะแล้วปาดเข้าวิเซลชาร์จเสาไกลเข้าไปครับลูกนี้สำหรับอักเซลวิเซลครับโอ้โหลูกนี้ถือว่าเข้าขากันดีจริงๆครับสำหรับฟูดีของเราเป็นคริสเตียโนโรนัลโดมาจังหวะนี้ครับยิงปัดไว้ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูครับแล้วก็วิเซลไหลต่อที่ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินมาที่กองเต้ครับกองเต้โยกหนึ่งจังหวะเข้าหัวแล้วซัดเลียดเลียดเข้าไปครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ลูกนี้ยิง low driven shot เข้าไป แล้วก็เป็นวิเซลมาอีกแล้วครับวิเซลไหลมาต่อที่อองลีอองลีกระชากแล้วอองลีปาดให้โรนัลโดเรียบร้อยครับชาร์จเสาสองเข้าไปครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ถ้าจะเล่นเปิดโหม่งอย่างเดียวนี่รู้สึกว่าทีมมันจะแอบเล่นยากครับแต่ถ้าเล่นทั้งเปิดทั้งส่งทั้งยิงเท้านี่ทีมมันจะสามารถทำได้ครับเป็นโรนัลโดโหม่งหลุดเสาไกลไป การเล่นนี่ก็ต้องให้มันเล่นให้หลากหลายเนาะแต่ถ้าโหม่งอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขาจับทางได้เราจะเล่นยากครับแต่ก็สามารถทำได้อยู่เป็นลูกนี้เป็นอองรีครับเปิดโหม่งเข้าไปสำหรับทีมเซตนี้ที่ชอบที่สุดก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับรู้สึกว่าจบสกอร์คม แล้วก็โหม่งดีแต่อองรีนี่ไม่ชอบเลยไม่แน่ครับอีกหน่อยอาจจะขายอองรีออกไปครับเนื่องจากว่าเล่นแล้วไม่เข้าสไตล์เลยครับสำหรับเทียรี่อองรีเนาะ ส่วนกองหลังครับก็ถือว่าตัวหนึ่งแน่นตัวหนึ่งเร็วครับถือว่าตอบโจทย์ครับก็ตำแหน่งอื่นครบหมดแล้วครับถ้าคิดว่าจะเปลี่ยนในเซตนี้ก็น่าจะเป็นอองรีแค่เพียงคนเดียวครับถ้าเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับแล้วก็ลาด้วยช็อตสุดท้ายนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ